สวัสดีค่ะ เที่ยวกับส้มในวันนี้เรายังคงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ Deutsches Technikmuseum นะคะ ก่อนจะไปชมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ วันนี้ส้มจะพาทุกคนไปชมเรื่องราววิวัฒนาการของรถไฟกันค่ะ ตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณนะคะ มนุษย์เรามีการสังเกตว่าถ้าเราเลื่อนวัตถุลงไปในพื้นที่เรียบนะคะ จะทำให้การเคลื่อนที่เร็วขึ้นค่ะ จึงทำให้มนุษย์เราเกิดแนวคิดในการทำถนนและการทำรางขึ้นมาเพื่อใช้เคลื่อนย้ายวัตถุค่ะ จนเมื่อ สามร้อย ปีที่แล้วนะคะ ก็มีรถรางเกิดขึ้น โดยตอนนั้นเนี่ยใช้สัตว์ในการลากจูงค่ะ ต่อมาในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ นะคะ ชาวอังกฤษชื่อว่าจอร์จ สตีเฟนสัน ได้ประดิษฐ์รถจักรไอน้ำขึ้นค่ะ โดยใช้ชื่อว่าเจ้าร็อกเก็ต เจ้าร็อกเก็ตเนี่ยสามารถวิ่งได้จริงนะคะ เป็นต้นกำเนิดของรถไฟขบวนแรกของโลกเลยค่ะ และในยุโรปจึงได้มีการพัฒนารถไฟขึ้นเรื่อยๆค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ มีโมเดลจำลองของรถไฟตั้งแต่อดีตนะคะจนถึงปัจจุบันมากมาย สวยงามและดูเหมือนจริงมากๆเลยค่ะ นี่เป็นโมเดลจำลองของรถไฟเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ โห ดูห้องน้ำละเอียดมากๆเลยค่ะ โซฟาเล็กๆก็ทำได้เหมือนจริงมากๆเลยนะคะ ซึ่งรถไฟในยุคแรกนะคะ จะเป็นรถจักรไอน้ำค่ะ คือจะมีการต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วใช้แรงดันจากไอน้ำเนี่ยดันลูกสูบเพื่อให้ล้อหมุนค่ะ นี่คือเครื่องจักรแรงดันไอน้ำสมัยนั้นค่ะ บริเวณหัวรถจักรก็สามารถเปิดฝาออกได้ด้วยนะคะ ในยุคต่อมานะคะ รถจักรไอน้ำก็ถูกพัฒนาเป็นรถจักรดีเซลโดยใช้น้ำมันดีเซลค่ะ และรถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟของราชวงศ์และกษัตริย์ของเยอรมนีในอดีตค่ะ ระบบกษัตริย์ในประเทศเยอรมนีสิ้นสุดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง รถไฟขบวนนี้จึงมีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ก็ยังคงความสวยงามและความหรูหราไว้ค่ะ นี่คือตราสัญลักษณ์ของราชวงศ์ค่ะ รถไฟขบวนนี้คือรถไฟในสมัยนาซีค่ะ และนี่ก็คือตู้รถไฟที่นำผู้คนไปยังค่ายกักกันในสมัยนาซีค่ะ นี่คือโมเดลจำลองของการรถไฟในประเทศเยอรมนีก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ โดยหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ มีรถไฟและเส้นทางเดินรถไฟจำนวนมากที่ถูกทำลายลงค่ะ นี่คือรถไฟเมื่อเกือบร้อยปีที่แล้วค่ะ ส่วนนี้ของพิพิธภัณฑ์ในอดีตนะคะ เคยเป็นบริเวณที่ใช้ทำการซ่อมบำรุงรถไฟค่ะ นี่คือรถรางที่ใช้แล่นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ และนี่ก็คือรถไฟที่ใช้วิ่งสัญจรในปัจจุบันค่ะ ซึ่งรถไฟประเภทนี้นะคะ จะใช้วิ่งสัญจรในเมืองในระยะทางที่ไม่ไกลนัก ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยก็ประมาณว่ารถไฟฟ้าหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ